เห็นไหมเนี่ยเลข2ทุกคน อันนี้เลข1อันนี้เลข9 219นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับผมวันนี้
วันนี้คนส่องเลขกับบ่าวเอกคนใหม่นะครับมาอยู่ที่วัดกลางคลอง
บ่าวเอ็กคนใหม่ครับ วัดกลางคลองครับ
นะจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้มาขอโชคต้อง
ย้อนรอย
ย้อนรอย
ความหลัง เป็นคลิปแรกที่แจ้งเกิดเรา
ก็ ตรงเนี้ย
ใช่ใช่สิ
คือเป็นคลิปเขาเรียกอะไรเขาไม่ได้คลิปแจ้งเกิดเขาบอก
ช่วงแรกๆช่วงแรกๆ
ช่วงแรกคือตอนนั้นนะที่นี่ คนดูแบบถล่มทลายเลย
แล้วก็ตอนนั้น
200,000 คนอ่ะคิดดูดิตรงนี้นะ
พี่เล็กยังไม่กลับ
ใช่ใช่อันนั้นตอนพี่เล็กยังไม่ไป
กาญจนบุรีใช่ ใช่
แล้วตอนนั้นก็มาขอที่แม่สีแพร เลขเข้า 3-4 งวดติดๆเนาะ
ต้องเล่าทุกคนฟังก่อนว่าแม่ตะเคียนที่นี่ชื่อว่าแม่สีแพร
แม่สีแพร
ซึ่งเมื่อก่อนอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มีการปรับปรุง
ใช่ก็มีการสร้าง
เขื่อนกั้นน้ำก็ย้ายแม่มาทำศาลอยู่ตรงนี้
ก็ถือว่าเนี่ยครั้งแรก
ใช่
ตอนเนี้ยคือครั้งแรกที่มาตรงนี้ทุกคนเพราะก่อนหน้านี้คือเจ้าแม่จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ด้านนี้แล้ววันนี้เราก็เลยมาขอโชคลองดูท่านผู้ชมอาจจะได้รับโชคก็เป็นได้
โอ้ ใช่ ที่อยู่ด้านนู้นที่จะมีหมาเฝ้ามีเดินอะไรลำบากลำบากใช่ไหมตรงนู้นใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ตรงนี้เนี่ย
ครั้งแรก
สวยงามทุกคนเขาทำได้สวยงามมากเลย
แล้วก็ชุดแม่นี่คงจะโละไปอะโละไป
ใช่ เดี๋ยวเรามาขอโชคดูว่าจะได้เลขอะไรไปฝาก FC ทางบ้านเนาะทุกคนวันนี้เรามาขอโชคขอลาภให้กับ FC เนาะ
แม่สีแพรวัดกลางคลอง
แม่สีแพร จะให้โชคท่านผู้ชมหรือไม่มาติดตามชมไป
นะครับผม แล้วใครที่ไม่เคยดูพวกเราก็กลับมาดูเนี่ยวัดเนี้ยแม่สีแพรวัดกลางคลองเนี่ยแห
ใช่
ละมาลองดูนะครับผม
จริงๆอะที่วัดกลางคลองอะดังพร้อมๆกับตอนที่เรามา
เรือพนมสุรินทร์
เรือพนมสุรินทร์ เนาะก็จุดแจ้งเกิดของช่องคนส่องเลขก็คือเรือพนมสุรินทร์นั่นแหละจุดนั้นแหละที่ทำให้คนเข้ามาติดตามหลักแสนตอนแรกที่เข้ามาทำ
ให้แม่น เรือโบราณเรือโบราณ
ใช่
เดี๋ยวเราไปขอโชคลาภกับแม่เดี๋ยวไปไหว้แม่ก่อนนะครับไปกันเลยครับ
ได้ครับไปครับไป
จุดธูป
ตรงนี้ก็เป็นศาลใหม่นะครับของแม่สีแพรซึ่งทำก็เหมือนกับจะยกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ยกทำใหม่เลยทำใหม่ตามฝั่งเลย
ทุกคนคือต้องบอกว่าที่นี่เนาะขอนแม่ตะเคียนก็ค่อนข้างให้เลขชัดแล้วก็แม่นให้เลขแม่นดีกว่าเลขชัดเนี่ยคืออยู่ที่ตาเราเป็นคนส่องตอนนั้นคนจะนิยมมาที่นี่มากเลยทุกคนเพราะว่าตอนนั้นเขาก็ดูคลิปของเรา
ไปเรือแล้วก็ไปเรือพนมสุรินทร์ด้วย
ใช่คนมาดูคลิปเราตอนนั้นเป็นแสนๆคนเหมือนกันเนาะก็เข้ามาหาโชคที่นี่เหมือนกัน คนก็มาเยอะแล้วก็มาขอโชคขอลาภที่นี่แต่วันนี้เดี๋ยวมาลองดูท่านผู้ชมเนาะที่นี่มีหัวเรือโบราณด้วย นี่ไงนี่ อันเนี้ยเป็นหัวเรือโบราณ
ผมจุดให้ดิ
เปิดน้ำก่อน เขาไปไหว้ตรงนู้นกันเหรอ
อันนี้แหละเราไปแม่ก่อน
เขาไปไหว้ตรงนั้นตั้งไว้ตรงนั้น
เดี๋ยวเราจะเอา
แสดงว่ามีคนมาไหว้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันเนี่ยทุกคนก็มีของมาไหว้เยอะอยู่
เดี๋ยวเราท่องนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
เอาทิ้งใส่นู่นดิ มา บอกกล่าว
บอกกับแม่
แม่สีแพรเนาะสาธุวันนี้ลูกหลานคนส่องเลขบ่อยคนใหม่ เนาะจะมาขอโชคขอลาภวันนี้ก็อ่ะอยู่ดิท่องนะโมสามจบก่อน <laughs> บอกกล่าวนะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุวันนี้ผมคนส่องเลข
คนใหม่
วันนี้เราสองช่องมาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านนะแม่เนาะ ก็ยังไง
กลับมาเยี่ยม
เหมือนกลับมาเยี่ยมแม่สีแพรนะครับก็ขอให้แม่โดนบันดาลโชคลาภ
ให้พวกเราโด่งดัง
ให้เราโด่งดังเนาะเรียกศรัทธาคืนหน่อยนะแม่เนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเขาได้รับโชคในรอบนี้นะแม่นะสามตัวตรงๆเลยเด้อสาธุ
ลูกจะขอจุดธูปเลขมงคลหนึ่งชุด แล้วก็ลูกจะไปขอเลขจากตรงขอหนึ่งชุดเอาสองชุดพอวันนี้
ใช่
นะสองชุดพอ
ขอให้เป็นเลขสามตัวตรงปังๆนะแม่เนาะทั้งสองชุดนี้นะสาธุ พวงมาลัยไว้ที่นี่ละ
จะแฝงไว้ที่ขอนก็ได้นะ
นี่นะ
ที่ปักที่มันๆใช่ไหม
สาธุเดี๋ยวไปปักที่ผลไม้ไหม
ได้
ที่ผลไม้เลยนะทุกคน
ไปไกลนะเดี๋ยวความชื้นจะเข้า เรียบร้อยครับพี่โม
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขอโชคที่ ขอนแม่กันทุกคน ครับอันนี้ก็จะเป็นแม่สีแพรแต่ก่อนนี้เขาจะเป็นหุ่นนะแม่สีแพรจะมีเป็นหุ่นอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็ ตอนที่รื้อทำที่ใหม่อ่ะเขาก็เลยไม่รู้เอาหุ่นไปไหนละ มาขอโชคขอลาภกันทุกคน สาธุสาธุแล้วจุดไว้ตรงนี้นะทุกคนนี่ก็มีคนมาขอโชคขอลาภมีคนมาไหว้เหมือนกันนะทุกคนเห็นไหม นี่นะครับเขาก็ เอาของมาไหว้เหมือนกับเราเนาะ เดี๋ยวเราจะมา ลงแป้งเหมือนกันนะทุกคนตรงนี้ ตรงไหนดีอะพี่เอส
ศาลเจ้าแม่สีแพร วัดกลางคลอง
คือที่เรียบไม่ค่อยมีเนาะ นอกจากฝั่งนู้นป่ะ อันนี้จะเป็นหัวเรือโบราณนะ
เราขอจากแม่เราขอแม่แล้ว
แม่ก็ต้องขอจากขอน
เราจะขอน
เดี๋ยวลองส่องดูก่อนนะทุกคนเพื่อจะเห็นเลขเนาะ
ดูกันตรงนู้นนะ
ลองไปดูดิ ไปดูก่อน
พอดีทิศตะวันตกฝั่งส่องมาพอดี ก็อาจจะไม่เห็น
นี่ลองสังเกตเลขก่อนนะทุกคนอาจจะเห็นเลข โดยไม่ต้องลงแป้งก็เป็นได้นะ
มีคนก็ลงไว้จุด
เดี๋ยวลอง ไม่แน่ใจทุกคนตรงนี้คล้ายๆเลขอยู่เหมือนกันนะเหมือน170เลยอะไรสักอย่าง สีดำอ่ะ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ นี่เป็นการสังเกตเลขนะ
แล้ว
เลขอะไรอ่ะ
ลงแป้งไม่ให้แล้ว
เหรอ
ใช่จริง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลขที่พีเอสบอกแล้วกัน
มี6
นะ ไปดูกันครับ ทำจิตให้ว่างครับผม ทำจิตให้ว่างแล้วเลขจะปรากฏ เห็นเลข2ไอ้เอส2นี่ เนี่ยเลข2สีดำเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย2อะไรอ่ะ21
แต่นี่ไปขึ้นที่ขนเรือ27
ผมเห็นเป็น219นะทุกคน เลข2เลข1อันนี้เลข9นะครับ219คือถ้าเป็นตาเปล่านะด้านหน้ามองไม่เห็นเลย
ต้องดูผ่านกล้องอย่างเดียวเลย
ผ่านกล้องก็ยังแทบจะไม่เห็นเลย เพราะว่า มันเหมือน ไม่รู้อะถ้ามองแบบตาเบลอๆนะถึงจะเห็นนะทุกคนเนี่ยเลข2ตัวนี้นะครับเลข2ตัวนี้เลข1ตัวนี้เป็นเลข9เห็นไหมเนี่ยเลข2ทุกคน อันนี้เลข1อันนี้เลข9 219นะ ทุกคนเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเอาก็ได้เนาะเดี๋ยวเราแบบหากันแบบเพราะว่าเราจะเอาแค่ชุดเดียวใช่ไหมบนที่ขอนะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวรอเลขทูบเลยนะ อ่ะเลขทูบไม่ตรงกับพีเอสเลย
จะบอกแล้ว614อ่ะ
6146
อ้าว เอามาตัวใหม่ก่อน <laughs> จริงเหรอ
เออนั่นไง
ที่ผมบอกว่าเลขธูปมันตรงกับผม
ใช่
เอา
เห็นเลข1เลข9เลข7แล้วก็เป็นเลข4ไทยอ่ะ ไม่เห็นเป็นเลข4ไทยปะ
สีธรรมดาเนี่ยสีธรรมดาเลยปึ๊บเงี้ยขีดเลย อย่างนี้เลยฟึบฟึบฟึบอย่างนี้เลย
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ไงเนี่ย ตัวล่าง
อ้าวนี่เห็นตัวนี้นะเลข4ไทย
เห็นตัวนี้ ผมเห็นเป็น1ก็เห็น1974แต่ผมเอา974นะครับ
เป็น1974นะทุกคน
1974ผมมีสิทธิ์เพราะว่าเลขผมกับเลขธูปมันตรงกัน
เออแต่เมื่อกี้มันขึ้นตรงนี้มันเป็นสีดำๆอ่ะ219นะ
แล้วแต่คุณ
เออ
แต่คุณ นี่นะครับ
ทุกคนอยู่ในวงนี้นะนี่เลขมันจะขึ้นเป็น 1974
ตอนนี้ 97จะชัดมากเลย
1อยู่บนหัวเลข9ไง
เห็นอยู่
197อ่ะเฮ้ยมันเป็นเลขที่แบบชัดมากนะทุกคน
ที่เหมือนกับ จงใจให้เราอ่ะ
เออจริงแต่เมื่อกี้ก็ไม่เห็นนะมองอยู่ตั้งนานแต่พอบอกว่าพี่เอสบอกว่าไปดูเลขธูปมงคลกลับมา ขึ้นเลย ชัดเลย
197หรือ974
เออทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้
ผมไม่ได้ผิดกับทุกคนนะผมเอา2ชุด แต่พอดีชุดที่ผมเห็น
เออตรงกับ
มันเลยเป็นเลขกับธูปมงคล
โอเคนะทุกคนผมก็ว่าเลขนี้มันก็เหมาะเนาะมันก็สวย
1974
มันจะสวยกว่าชุดเมื่อกี้เพราะว่าไอ้ชุดเมื่อกี้ผมมาเห็นนะชัดเจนสำหรับตาผมนะถ้าใครเห็นชุดแรกก็เอาตามชุดแรกแล้วกันชุดสองก็อันนี้แล้วกันเพราะว่าเหมือนกับตรงเนี้ย มันสวยมากอะ จริง
เสียงสวยจริง
มองเห็นเลย
97นี่เด่นดึงเด่นขึ้นมาเลย
ใช่
97นี่ที่ผมเห็นนี่
อ่ะเอชชี้ที่หนึ่งชี้หนึ่งให้หน่อย
นี่ 1
1 9
7นี่ผมเห็นตรงนี้4
อ๋อผมเห็นทางข้างล่างข้างๆเป็นสี่ชี้เลขสี่หน่อยข้างๆอ่ะ
นี่ครับ
สี่ไทยสี่ไทย
นี่อย่างนี้นะครับแต่ผมเห็นเป็นสี่อาราบิกตรงนี้เลยอันนี้สี่ไทยอันนี้ก็สี่อาราบิกผมเห็นเป็น1974พี่โมเห็นเป็น197แล้วก็มา4นี่
ใช่ ใช่ก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แต่ว่าที่อยู่คนละที่
คนละที่
แสดงว่าไม่ต้องลงแป้งให้แม่แม่ให้แล้วนะทุกคนตรงนี้ชัดว่ะตัวนี้ชัดมากเลยทุกคน
ตัวนี้ชัด
อ๋อมันก็ชัดแต่ตัวนี้ก็ชัดอ่ะ
ตัวนี้ก็ชัดตัวนี้ก็ชัดตัวเดียวกัน614จริง
ของพีเอสออกแล้วไง9464อ่ะ9464ออกหมดแล้วนะ ก็เหลือแค่19โอเคทุกคนนะ ผมเอาเป็นว่าชุดแรกเนี่ย219ทุกคนอาจจะไม่เห็นงั้น ลองเป็นชุดนี้แล้วกันเนาะชุดนี้ก็ค่อนข้างที่เชียแต่ชัดเนาะ1974นะครับเดี๋ยวไปส่องเลขธูปให้ดูทุกคนว่าเป็นเลขอะไรนะครับไปครับ นี่เลขธูปมงคลนะครับ ก็ที่เราจุดขอกับแม่สีแพรที่นี่นะครับ ก็จะเป็นเลข 146 นะครับ 146 เนาะ ก็จะเป็นเลขสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ 46 49 ออกหมดแล้วนะ 46 49 เหลือ 19 16 เปล่าเนาะ ก็ขอโชคขอลาภไปฝาก FC ก็ขอให้เอาเลขนี้ไปตัดดูนะท่านผู้ชม เผื่อได้รับโชคในรอบต่อไปนะครับ ปังๆ สามตัวนะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ได้สามตัวก็ตัดเอาแล้วกันเนาะ เลขนี้นะครับ สาธุปังๆ สามตัวตรง สาธุ ไปครับ สรุปเลขให้ฟังอีกที อ่ะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอ็กซ์คนใหม่มาขอโชคอยู่ที่วัดกลางคลอง จังหวัดสมุทรสาครนะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาขอโชคกับเลขแม่สีแพรนะครับ ก็ได้เลขจากขอนเมื่อกี้นี้มีสองชุดนะ ที่แรกบอกจะเอาชุดเดียว แต่ก็ไปชัดเจนอยู่ที่เลขหลังสุดนะครับ ก็จะเป็น 1974 1974 เป็นเลขสี่ตัวเนาะ ชุดแรกเนี่ยผมเห็นเป็นสีดำๆ เนาะ ก็จะเป็นเลข 219 นะครับ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ส่วนเลขธูปมงคลนะครับ เลขธูปมงคลเป็น 146 เนาะ 46 49 ออกหมดแล้วอะ ก็ลองดูท่านผู้ชม อาจจะเป็นเลข 16 หรือ 19 ก็ได้ รอบต่อไปจะเป็น 19 ก็ได้ ลองติดไว้นิดๆ หน่อยๆ นะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะได้รับโชคก็เป็นได้นะ วันนี้ผมคนส่องเลขกับบ่าวเอ็กซ์คนใหม่นะครับ มาขอโชคอยู่ที่วัดกลางคลอง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคในรอบวันที่ 16 นี้นะครับ 16 กันยายนนี้ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเด้อนะครับ ก็วันนี้ลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามช่องนะครับ คนส่องเลข บ่าวเอ็กซ์คนใหม่ แล้วก็มาดูอองด้วย วันนี้ลาท่านผู้ชมไปแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย